สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อ และสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะมาทำคลิปพามูแต่เช้า ว่าทำอะไรก็ไม่ตกต่ำหากท่านทุกคนได้ท่องและจำคาถาบทนี้ไว้ได้ทุกวันนะคะ และถือเป็นการกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ของเราเป็นพระองค์แรกในบ้านของทุกคนเราเลยนะคะ ให้เราตั้งนะโม 3 จบ เราสามารถทำได้ตื่นนอนตอนเช้า หรือจะก่อนนอนตอนกลางคืนก็ได้นะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 แล้วกล่าวตามด้วยบทนี้นะคะ ไมหัง มาตาปิตุนัง วะปาเทสุ วันทามิ สาทรัง และก็กราบลง 1 ครั้งนะคะ เป็นคาถาสวดบูชาพ่อแม่นะคะ ซึ่งเป็นพระองค์แรกในบ้านของเรานะคะ ที่เราควรจะตั้งจิตระลึกถึงท่านในทุกๆวัน เวลาย่ำแย่ก็มีแต่พ่อแม่เราเท่านั้นค่ะ ที่ยื่นมือมาช่วยตลอดนะคะ ไม่ได้สวดบทไหนไม่เป็นไร แต่บทคาถาบูชาพ่อแม่นี้ หากทำได้ทุกวันเป็นประจำจะยิ่งดีนักแลเลยนะคะ ในยามตกต่ำให้เราระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ แต่ถ้าหากใครที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ น้ำสักแก้ว เงินสัก20 บาท ยื่นให้ท่านดื่มกิน ยื่นเงินให้ท่านไว้ซื้อนู่นนี่นั่นกิน ถึงแม้จะไม่มากมาย ถึงแม้จะน้อยนิด แต่สามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้นะคะ ไม่เชื่อก็ลองทำดูค่ะ การกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดเหนือสิ่งนี้แล้ว เพราะว่าท่านเป็นผู้ให้กำเนิด ท่านเป็นผู้ให้ชีวิตเรามานะคะ ไม่ว่าจะยากดีมีจน ก็ไม่พ้นพ่อแม่ ที่ดีกับเราตลอด รักและหวังดีกับเราตลอดนะคะ แต่สำหรับคนที่พ่อแม่ล่วงลับไปแล้ว สามารถสวดบทนี้ได้ไหม สามารถสวดได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็อย่าลืมทำบุญ อุทิศเพื่อส่งผลบุญไปให้ท่านที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะ คิตตี้จังเชื่อว่า บุญที่ท่านทำเหล่านี้นั้นอาจจะมองไม่เห็น แต่จะทำให้ชีวิตทุกท่านไม่มีวันตกต่ำนะคะ ลองทำดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ